โอ้โหเจอเลย
สวัสดีครับ ผมนายพานรินทร์สนิท
สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวนิรชานิรมนค่ะ
วันนี้เราจะมาเสนอโครงการนะครับ ชุดฝึกติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ จำนวน สาม แผงบนหลังคากระเบื้องคอนกรีตแผ่นรอนนะครับ ครูประจำวิชานายเจษฎาพรศรีหาพงศ์นะครับ ที่ปรึกษาโครงการนายปัจจพรพฤกษชาตินะครับ บทคัดย่อโครงการนี้จัดทำขึ้นเพื่อสร้างชุดฝึกติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์จำนวน สาม แผงบนหลังคากระเบื้องคอนกรีตแผ่นรอน เพื่อใช้ในการประกอบการเรียนรู้การสอนวิชาเซลล์แสงอาทิตย์และการประยุกต์ใช้เนื่องจากวิชาเซลล์แสงอาทิตย์มีการเรียนรู้ทั้งภาคทฤษฎีและปฏิบัติ ซึ่งทางวิทยาลัยเทคนิคอุบลยังไม่มีการทำชุดฝึกติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์จึงมีวัตถุประสงค์ที่จะทำการสร้างขึ้นเพื่อให้นักศึกษารุ่นต่อไปได้ศึกษาการติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์บนหลังคาและแนะนำความรู้ที่ได้
ใช่
มาพัฒนาพลังงานในชีวิตประจำวัน
อ๋อนี่ไง
ที่มาและความสำคัญของโครงการพลังงานแสงอาทิตย์เป็นแหล่งพลังงานอีก อย่างหนึ่งที่มนุษย์ให้ความสนใจและเลือกมาใช้เป็นแหล่งพลังงานทดแทนเนื่องจากพลังงานดังกล่าวเป็นพลังงานที่ไม่มีจำนวนจำกัดและปราศจากมลภาวะการนำพลังงานแสงอาทิตย์มาใช้ประโยชน์ทำได้หลายวิธีขึ้นอยู่กับผู้ใช้ว่ามีเทคโนโลยีและส่วนประกอบที่เหมาะสมกับวิธีใด
เออ มอลูก
วัตถุประสงค์ของโครงการ หนึ่ง เพื่อสร้าง
อาจารย์ซื้อแม่
การศึกษาชุดฝึกติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์จำนวน สาม แผงบนหลังคากระเบื้องคอนกรีตแผ่นรอน สอง เพื่อประเมินความพึงพอใจของผู้ใช้งาน สาม เพื่อศึกษาการติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ ขอบเขตของโครงการครับ หนึ่ง เพื่อสร้าง การศึกษาชุดฝึกติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์บนหลังคากระเบื้องคอนกรีตแผ่นรอน สอง เพื่อประเมินความพึงพอใจของผู้ใช้งานการศึกษาชุดฝึกติดตั้ง สาม เพื่อศึกษาการผลิตพลังงานไฟฟ้าด้วยพลังงานแสงอาทิตย์โดยใช้แผงโซลาร์เซลล์ ขอบเขตของโครงงาน หนึ่ง รายละเอียดของการศึกษาชุดฝึกติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์มีขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ สอง แผงโซลาร์เซลล์ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ จำนวน สาม แผง
เปิดพัดลม
สาม โครง หลังคาเตรียมติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ สี่ รางติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ ห้า ประชากรและกลุ่มตัวอย่าง ประโยชน์คาดว่าที่จะได้รับ หนึ่ง เพื่อสร้างการศึกษาชุดฝึกติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ สอง เพื่อประเมินความพึงพอใจของผู้ใช้งานการศึกษาการติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์บนหลังคากระเบื้อง สาม เพื่อการศึกษาการติดตั้งพลังงานไฟฟ้าด้วยพลังงานแสงอาทิตย์โดยใช้แผงโซลาร์เซลล์
สอง เอกสารและงานวิจัยที่เกี่ยวข้อง ในการศึกษาเรื่องชุดสาธิต ติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ หนึ่ง วิธีติดตั้ง แผงโซลาร์เซลล์ สอง อุปกรณ์ที่ใช้ในการติดตั้ง หลัก หลักความปลอดภัยในการติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ สี่ อุปกรณ์ safety วิธีการติดตั้งโซลาร์เซลล์หลักการออกแบบและการติดตั้งโซลาร์เซลล์เบื้องต้น การประเมินพื้นที่ที่ในในการติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ สองจุดสอง อุปกรณ์ที่ใช้ในการติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ หนึ่ง โซลาร์เซลล์ขนาดโมโนคริสตัลไลน์ สอง รางติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ สองจุดสี่ อุปกรณ์ safety หนึ่ง หมวกนิรภัย สอง แว่นตานิรภัย สาม ถุงมือนิรภัย สี่ สายช่วยชีวิต ห้า เข็มขัดนิรภัย หก รองเท้า safety คู่ของเราขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้ค่ะ
ร้าน